ทีนี้ถ้าพูดถึงผลงานก่อนละกัน เพราะว่าเวลาพูดถึงนักแสดงหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นคนที่น่าจะมีรายได้เยอะ
ครับ อ่าฮะ
อ่าจริงๆเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แล้วเราบริหารจัดการรายได้ที่ได้มายังไงคะ
เอ่ออยู่วงการมา สิบสาม ปีก็ได้เห็นว่าจริงๆมันไม่ใช่ไม่ได้ได้เงินเยอะอย่างที่คิดถ้าเราไม่ได้ตัวใหญ่ๆจริงๆในตอนแรกที่เข้ามาวงการช่วงประมาณ
อืม อืม อ่า
ห้าถึงหก ปีแรกเนี่ยทำงานได้เยอะก็จริงแต่เป็นหนี้เยอะด้วย
ค่ะ อ๋อเป็นหนี้จากอะไรคะ
เป็นหนี้จากการบริหารที่ไม่เป็น
อ
อย่าใช้คำว่าบริหารที่ไม่เป็นไม่รู้จักคำว่าบริหารด้วยซ้ำไม่รู้จักคำนั้นเลยคือแบบไม่มีศัพท์นี้อยู่ในสารบบชีวิตเลยตั้งแต่แบบอายุ
ืม หรือแบบไม่บริหาร อืม อืม
ยี่สิบสอง อะไรเงี้ย
อืม
แบบแล้วคือได้เงินมาเยอะก็จริงแต่คือแบบเอ๊ะทำไมมันได้เงินมาเยอะแต่ทำไมไม่เหลือเลยวะ
อาได้ปุ๊บใช้ปั๊บและใช้เกินกว่าที่ได้ด้วย
คือต้องต้องใช้คำนี้ก่อนว่าผมน่าจะเป็นเหมือนคนทั่วไปที่เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ปลูกฝังเรื่องการบริหารจัดการเงิน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านี้จะมารู้ได้ก็ต่อเมื่ออ่านหนังสือนอกตำรา
อืม
เราก็เลยทำให้แบบเฮ้ยนี่กูไปอยู่ที่ไหนมาวะเนี่ยทำไมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยวะคือยังคิดอยู่ในใจเลยว่าถ้ารู้เรื่องพวกนี้ตั้งแต่แบบสิบแปด
<chuckles> อา
สิบเก้าหรือสิบหกเนี่ย
อืม
พอได้เงินมาจะได้รู้ว่าจะต้องทำกับมันยังไง
อืม
ประเด็นคือไม่รู้พอไม่รู้ทีนี้ก็เหมือนแบบเหมือนคนป่าได้ได้ปืนอะ
ค่ะ อืมก็ใช้ไม่ใช้ไม่ถูกอะเนาะเออ
<laughs> ใช้ไม่ถูกใช้ไม่มีทิศทางใช้ไม่มีระบบ
อืมเฮ้ยเราแบบไม่บริหารเลยได้เงินเราใช้ยังไงในยุคนั้น
เลย นะ ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราอย่าว่าแต่แยกบัญชีเลยนะได้เงินมาเนี่ยไม่ใส่ใจด้วยซ้ำว่าได้เงินมาเท่าไหร่
อืม
หรือสมมุติว่าได้มา ห้าหก แสนจากการถ่ายละครหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
เราก็ใช้ใช้อุ๊ยเราเห็นว่ามันเป็นก้อนใหญ่ๆแต่เราไม่รู้ว่าระหว่างทางตลอดหลายเดือนที่เราใช้ใช้ไปเบิกใช้ไปเนี่ยมันหมดเรียบร้อยแล้ว
มันไม่มีอะไรเติมมาเนาะ
มันมันไม่มีอะไรเติมมันผมใช้คำว่าตอนนั้นมันเป็นลูกจ้างราคาแพงก็จริง
อืม
แต่กว่าจะได้เงินมา
อืม
แล้วพอไม่บริหารเงินได้เงินมาก้อนใหญ่พอไม่ไม่มีการบริหารบวกกับมีนิสัยการสร้างหนี้ด้วยอู้ฟู่
อืม อืม
โทรศัพท์ใหม่ต้องมีรถต้องมีทุกอย่างคือแบบกู้ซื้อหมดทีนี้กลายเป็นว่าหนี้รอบด้านเลย
อื ม อือฮึ
เคลียร์ไม่ได้สักตัว
ตอนนั้นจำตัวเลขหนี้ได้ไหมคะว่ามีมากสุดเนี่ยประมาณเท่าไร
ผมว่ามันไม่ไม่ไม่กี่ล้านนะแต่แต่ก็ทำเอาคนที่หาได้ไม่เยอะสะเทือน
อื
สะเทือนเพราะว่า
มอืม
หนี้ที่มีกับรายได้ที่มีไม่เท่ากันผ่านระยะเวลาไปสักพักเอ๊ะทำไมรายได้กูน้อยกว่าหนี้
อือืม
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น
หรืออีกนัยหนึ่งคือมีเงินไม่พอจ่ายหนี้
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นเลย
อ๋อแล้วถึงวันนั้น
อืม
พี่ก๊อตทำยังไง
อย่างแรกเลยผมตัดสินใจก่อนว่าถ้าปล่อยให้ชีวิตเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะเหมือนรุ่นพี่ผมหลายคนที่แก่ตัวไปก็ยังประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่
อือหือ
คนรอบตัวผมที่บ้านเอ่อแม้แต่กระทั่งญาติญาติเป็นแบบนี้หมดเลยแก่ตัวไปแล้วก็คือไม่มีเงินสำรอง
อืม อืม
ไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้อย่างมีอิสรภาพเราก็เลยพบว่าเฮ้ยไอ้แค่นิสัยการไม่บริหารอย่างเดียวเนี่ยมันลามไปกี่เรื่องเลยนะเนี่ย
อือหือ
มันลามแต่ที่แน่ๆมันลามไปสู่เรื่องใหญ่ที่สุดคือความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิต
อืม
เพราะว่ามนุษย์น่ะจะมีความรู้สึกมั่นใจก็ต่อเมื่อเราอะเตรียมความพร้อมไปแล้ว
ค่ะ
พอเราไม่บริหารก็เลยไม่พร้อม
อืมแต่พอไม่พร้อม
ไม่พร้อมมันก็ทีนี้ดำเนินชีวิตเป็นหนูติดจั่นเลย
อา
งานที่ไม่อยากรับก็ต้องรับ
อ๋อ
เพราะเพื่อเงินกลายเป็นใช่กลายเป็นว่าทำงานเพื่อเงินทำงานเพื่อเงินไม่ใช่ทำงานเพื่องาน
ต้องใช้หนี้อืม อืม
แต่พอเริ่มบริหารเงินปุ๊บอ๋อจริงๆเราสามารถทำงานเพื่องานได้แล้วก็มี
อืม
relationship ที่ดีต่อเงินได้ด้วยอะไรเงี้ย
อืมซึ่งเรื่องนี้ดีนะคะเพราะว่า New Gen หลายคนเนี่ยอาจจะบังเอิญ
ครับ อ่า
แบบพลาดเหมือนที่เราเคยพลาดมาก่อน
พลาดดีแล้ว
อ่านะคะแต่พี่ก๊อตบอกว่าแต่พลาดเราต้องกลับมาได้พ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ี่พี่ก๊อตกลับมานับหนึ่งยังไงหลังจากวันที่เรารู้แล้วว่าทำแบบเดิมไม่ได้แล้ว
เออ อือฮึ
เราต้องบริหารและ
อืม
เราอยากทำงานเพื่องานไม่ใช่เพื่อเงินแหละ
อย่างแรกก่อนเลยคือเราต้องไม่มองว่ามันเป็นความพลาดมันไม่ใช่เป็นความล้มเหลว
อืม อือหือ
ที่ถาวรแต่มันเป็นความหกล้มชั่วคราว
อืม
มันเป็นความหกล้มชั่วคราวแล้วความหกล้มนั้นเนี่ยถ้าเราสาวไปจริงๆแล้วมันมาจากระบบขับเคลื่อนชีวิตเราแบบ automatic เลย
อืม
เรามีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับเรื่องเงิน
อือหือ
เรามีความทรงจำอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องเงิน
อืม
ในระบบพวกนั้นมันจะเป็นระบบขับเคลื่อนของเราเช่นมันกลายเป็นว่าถ้าผมมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเงินก็คือเงินในความทรงจำของผมทำให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว
อืม
ทำให้มีการขึ้นเสียงใส่กันเวลาที่ผมได้เงินเยอะๆกลับมาผมคือแบบไม่อยากจะไปยุ่งกับมันส่งให้คนอื่นจัดการผลักเงินออกไปโดยที่แบบเราไม่รู้ว่ามันออโต้
อืม อืม
บางครั้งเป็นล้านบางครั้งเป็นเป็นหลักแสนแต่สุดท้ายแล้วเราเห็นภาพรวมว่าอ๋อนี่เรากำลังใช้นิสัยออโต้ที่เราได้รับมาจากสิ่งแวดล้อมนะ
อืม
ในการผลักเงินออก
อือหือ
ไม่ใช่บริหารเงินให้อยู่กับเราอย่างเป็นระบบ
อืม
อย่างนั้นแหละ
ชัดเจนทีเดียวเพราะฉะนั้นพี่ก๊อตเลยไม่ผลักเงินแหละ
<laughs> ไม่ผลักครับตอนนี้รักมากแล้วก็
<laughs>
ราวกับว่าแบบเอ๊ะจะจัดสรรผมใช้คำนี้นะคนที่ได้เงินมาแล้วไม่ติไม่บริหารจัดจัดการเงินเปรียบเสมือนคนที่รู้ว่าลูกกำลังจะออกแล้วไม่เตรียมแพมเพิร์สไม่เตรียมอุปกรณ์การดูแลลูกไม่เตรียมห้องสำหรับลูกไม่เตรียมอะไรเลย
อืม อื ม อืม
ทั้งๆที่เราต้องการสิ่งเหล่านั้นนะเราทำงานหนักมากเพื่อที่จะได้เงินมาแต่พอเราได้เงินมาเสร็จเรากลับแบบแม่ง
เต็มที่
แม่งไม่สนใจเลยเลย
<laughs> อ่า
แต่แต่ณวันนั้นผมก็ยอมรับว่าผมยังเด็กอยู่แล้วสังคมที่ผมอยู่สังคมนักแสดงด้วยสังคมดาราด้วยมันคือแบบ
อืม ง่ายด้วยเนาะใช้ง่าย
ใช้ง่าย
ใช้คล่อง
ใช้คล่องเห็นเพื่อนใช้คล่องก็ก็คล่องตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่พอเริ่มโตขึ้นตั้งสติได้เริ่ม
อือฮึ อืม
เฮ้ยนี่ถ้าเงินเข้ามาหนึ่งก้อนใหญ่ๆแล้วมันกระจายอยู่แค่บัญชีเดียวไม่ได้
อืม
เพราะมันจะผูกพันกับความรู้สึกเสียรู้สึกขาดเพราะอะไร
อือฮึ
เวลาเข้ามาก้อนใหญ่ๆแต่เวลาจ่ายแม่งจ่ายหลายทางมาก
<laughs>
มันจ่ายหลายทิศ
หลายก้อนเหลือเกินอืม
ใช่มันจ่ายหลายทิศหลายทางผมก็เลยแบบโอเคศึกษาเพิ่มเติมว่ามีใครบ้างที่จะสามารถให้ความรู้เรื่องนี้ได้
อืม
ตอนนั้นอ่านหนังสือครั้งแรกของดรนโปเลียนฮิล
อืม
The Law of Success บทที่สี่เป็นเรื่องของนิสัยการบริหารจัดการเงิน
ค่ะ
แล้วก็อ่านของ T. Harv Eker The Secret of Millionaire Mind
อื ม
โรเบิร์ตคิโยซากิอ่านหลายคนมากตอนนั้นก็เลยอ๋อสุดท้ายแล้วความมีเงินหรือสภาพคล่องไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องทำอะไร
อืม
น่าจะต้องทำอะไรบางอย่าง
<chuckles> อ่าก็เลยเอ๊ะขึ้นมาแล้ว
เอ๊ะและ
ว่าเราต้องทำอะไรบางอย่าง
ใช่เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันเกิดโฟลว์ขึ้น
อือฮะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor